คำกล่าวของคนรุ่นก่อนที่ว่าประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ อู่ข้าว อู่น้ำ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ปัจจุบันไม่เหลือภาพจำให้แก่คนรุ่นหลังได้เข้าใจอีกต่อไป แม้ว่าภาครัฐจะมีนโยบายต่างๆมาช่วยเกษตรกรแต่ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อนนี้ได้อย่างเป็นระบบตามที่ควรจะเป็น อาชีพเกษตรจึงมีความอ่อนแอลงเรื่อยๆ เราจะร่วมกันปกป้องภาคเกษตรกรรม ซึ่งเป็นความมั่นคงทางอาหาร และถือเป็นสมบัติของชาติได้อย่างไร พระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช 2553 ได้กำหนดให้สภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นแกนกลาง รับเรื่องเดือดร้อนจัดทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบาย และแผนแม่บท นำเสนอต่อรัฐบาล เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนแก่เกษตรกร โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ที่ต้องเผชิญกับปัญหาที่ซับซ้อน ไม่รู้เท่าทันเงื่อนไขที่อยู่รอบตัว ยิ่งจะผลักดันซ้ำเติมเข้าสู่สภาวะยิ่งทำกลับยิ่งจน ภาคเกษตรกรรมไทยเดินทางมาถึงจุดที่เกษตรไม่สามารถดูแลเกษตรกรได้ เราจะนำพาเกษตรกรค่อยๆออกจากวงจรอุบาทนี้ได้อย่างไร
เกษตรกรรมคือชีวิตของพี่น้องเกษตรกร เกษตรกรไทยไม่มีความมั่นคงในรายได้ และไม่มีสวัสดิการใดๆรองรับ ขาดความยั่งยืนในอาชีพ นี่คือความเป็นจริงที่เกษตรกรไทยกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน อาชีพเกษตรกรรมมีความสำคัญอย่างยิ่งในประเทศและทั่วโลก เพราะมนุษย์ทุกคนต้องบริโภคเพื่อการดำรงชีวิต อาชีพเกษตรกรรมไทยจะดำรงชีวิต และประกอบอาชีพได้อย่างมีความสุขได้นั้น เป็นไปได้ยากเพราะปัญหาของเกษตรกรไทยมีความซับซ้อนของระบบอย่างมาก การไม่เข้าใจอย่างแท้จริงของผู้บริหารทำให้การบริหารการจัดการนำไปสู่ความสำเร็จนั้น เป็นไปได้ยากทำให้อาชีพเกษตรกรรมตกอยู่ในวังวนเดิมๆของการแก้ไขปัญหา และยากนักที่จะแก้ไขปัญหาได้ตามความต้องการของเกษตรกร สภาเกษตรกรจังหวัด และสภาเกษตรกรแห่งชาติตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช 2553 ได้รวบรวมปัญหาของเกษตรกร และองค์กรเกษตรกรทั่วประเทศ จัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาอาชีพเกษตรกรรม โดยใช้ข้อมูลจากล่างสู่บน รวบรวมข้อมูลจัดทำแผน เพื่อนำเสนอต่อนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีเห็นชอบนำไปสู่แผนปฏิบัติตามหน่วยงานของรัฐ ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในงานด้านเกษตรกรรม ให้มีประสิทธิภาพตามความต้องการของพี่น้องเกษตรกร
เชื่อว่าการสร้างความเข้มแข็งของภาคเกษตรกรรม จะต้องเริ่มต้นจากการสร้างระบบและโครงสร้างพื้นฐาน ออกแบบกลไกเชิงการกระจายอำนาจของภาครัฐ ในระดับท้องถิ่น ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ 1 หลัก 2 ฐาน 3 ทิศ 11 ทาง และ 32 วิถี โดยเชื่อมโยงกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตร หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งเน้นการพัฒนาตามศักยภาพ เชิงเงื่อนไขความพร้อมและความถนัดของเกษตรกรแต่ละคนและแต่ละกลุ่ม ฐานข้อมูลเชิงกลยุทธ์และเทคโนโลยีด้านสารสนเทศ ต้องใช้ข้อมูลเชิงสถิติเพื่อให้เข้าใจปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของเกษตรกรในระดับชุมชน ฐานการกระจายอำนาจจำเป็นต้องมีโครงสร้างหน่วยงานและงบประมาณของภาคเกษตร โดยยึดเอาพี่น้องเกษตรกรเป็นศูนย์กลาง ทิศที่ 1สร้างศักยภาพและความเข้มแข็งของเกษตรกรเพื่อเปลี่ยนศักยภาพ จากทำมาหากินสู่ทำมาค้าขาย โดยมีเป้าหมายเพื่อเข้าสู่รูปแบบ โมเดลเกษตรอุตสาหกรรมชุมชน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าตั้งแต่อยู่ในมือเกษตรกร ทิศที่ 2 ทิศทางสู่เกษตรสีเขียว โดยมุ่งเน้นระบบการผลิตที่ยั่งยืน ให้สอดคล้องตามข้อกำหนดสากลด้านความยั่งยืนในด้านต่างๆ ทิศที่ 3 ทิศการมุ่งสู่ตลาดโลก มีเป้าหมายในการพัฒนายกระดับการผลิตเพื่อเชื่อมโยงโอกาสของสินค้าเกษตร และอาหารของประเทศไทยในตลาดโลก
กระผมในฐานะตัวแทนของพี่น้องเกษตรกร กระผมมีความมั่นใจว่าการพัฒนาเกษตรกรรมตามแนวทางแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่2นี้ จะเป็นกลไกและทิศทางในการพัฒนาภาคเกษตร ของไทยให้ดีขึ้น และเป็นวิถีใหม่ของเกษตรกร เพื่อเพิ่มศักยภาพสร้างความเข้มแข็งสร้างความยุติธรรม โดยเฉพาะปัญหาราคาสินค้าเกษตรให้แก่พี่น้องเกษตรกรสร้างรายได้ เพิ่มความมั่นคง ให้สมกับอาชีพที่สำคัญอาชีพหนึ่ง เพื่อ ความมั่นคงและยั่งยืนของประเทศชาติต่อไป
การแก้ปัญหาภาคเกษตรกรรม นอกจากต้องมีแผนการดำเนินการเชิงกลยุทธ์ที่แหลมคม จำเป็นต้องทำกันอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ต้องได้รับความร่วมมือกันทุกฝ่าย เพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชน เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืนไปด้วยกัน